เอยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในมัน Channel นะครับอยู่กับผมในมันนะครับและเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนั่นคือเกม Mortal Kombat สิบเอ็ด นะครับผมโอเคนะมาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ part ที่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> part ที่เท่าไหร่วะลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนโอเคนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับเอ่อ part ที่สามนะโอเคนะก่อนที่เราจะไปเอ่อเริ่ม part กันเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะหลังจากที่ผมลงคลิปแถลงการไปนะว่าผมจะไม่ cast จี ที เอ V แบบเนื้อเรื่อง แต่ผมจะเปลี่ยนไปเล่นแบบออนไลน์แทนก็คือผมจะแค่ประมาณว่าแบบไปสร้างตัวละครอย่างเงี้ยไปสร้างตัวละครเป็นตัวเองแล้วก็ไต่เต้าเก็บเงินไปเรื่อยนะก็จะเห็นแบบการเล่นของผมไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมได้ลองเล่นดูแล้วมันก็สนุกกว่าเนื้อเรื่องนะได้เก็บตังค์เองได้ท่องโลกอะไรประมาณได้เป็นตัวเองอะไรประมาณนี้แหละเนาะโอเค ก็เป็นความมโนของผมนะได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกม <laughs> โอเคนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยนะผมสำหรับเอ่อ part ที่สามเส้าหลินมังนะพระวัดเส้าหลินเองโอเค
I die in the Colosseum.
ฉันตายที่คอลอสเซียม
Fighting Lord Raiden.
ส่วนนายสู้กับลอร์ดไรเดน
Our future, Liu Kang.
อนาคตจะเป็นอย่างนั้นหรือ วะลูเคง
It is insane.
ไม่ยุติธรรมเลย
Obsessing over it will not change it.
Neither will accepting our destiny as evil undead warlords.
อืม ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะ
I'm not.
<laughs> ฉันไม่
But we can't change a future we don't fully understand.
แต่ พวกเราสามารถช่วยอนาคตได้
Lord Raiden will guide us.
เชื่อฉันเชื่อลอร์ดไรเดน
Can we trust him? It appears he got us both killed.
อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเขาฆ่าพวกเรา อืมอืม นะ อันนี้เขาพูดถึงตอนเอ่อฉากภาคเก้าแบบว่าเป็นเท่าที่ผมจำได้นะคือภาคเก้าเนี่ยเอ่อลูแคงเนี่ยสู้กับเอ่อไรเดนแต่ตอนนั้นไรเดนเข้าสู่ด้านมืดไปแล้วไง โอเคนะโอ้โหพระ <laughs> นอนตายอนาถมากพระวัดเส้าหลินนะ <laughs> เรียบร้อยใครใครทำเรื่องแบบนี้กันแน่เนี่ย ต้องเป็นตัวโกงแล้วแหละ อืมไปได้เวลาเข้าไปดูแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พังประตูเข้าไปลุยคนเดียวเลยเหรอ โหดจัด โอ้
So many Shaolin.
อะไรวะเนี่ย
They died defending our sacred ground.
พวกเขาปกป้องจนถึงจนตาย
The Netherrealm will pay.
เลย อือหือ โหดโหดจัดนะ อย่าลืมนะผมผู้ปกครองเออบุตรหลานท่านดูอยู่ก็ผู้ปกครองดูบุตรหลานของท่านด้วย <laughs> ใจคันไม่นำยังพูดไม่ถูกเลยเนี่ย โอเค ใช้วิจารณญาณในการดูก็พอนะผม มันค่อนข้างจะสิบแปดบวกนะเกมนี้ ต่อยกันเลือดสาดอะไรมาเนี่ยนะ อือหือกับดัก
Whoever came here knew how to disarm these traps.
Do you know how?
อืม
The monks never taught me.
ไม่รู้เหรอ พระพวกนั้นไม่ เคยบอกฉัน
More likely you did not attend class.
เออ
Watch for the pattern. And pick your moment.
แค่ใช้ความรู้สึกก็พอ อือหือ เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ย อือหือ ดูแข่งมันสมาธิดีนะ <laughs> ขังเรายิ้มแล้ว ยิ้มอะไรวะ <laughs> ยิ้มแบบมีเลสไน จ้า อือหือ ไม่ต้องเสียแรงนะครับผม <laughs> ไม่ต้องฝึกสมาธิเลยนะ ใช้เทคนิคเอา นี่
Easy enough.
มันง่ายกว่ามากเลยอะ
What's next?
แล้วยังไงต่อ
Everything.
ทุกๆอย่าง
Poison gas, shooting spears,
เอ่อ
flame jets.
How about we avoid those?
ใครทำสิ่ง ไอ้อะไรวะ ประมาณว่าใครทำพวก ไอ้ ใครทำกับดักพวกนี้ เออ
I did not do that.
ฉันไม่ได้ทำนะเว้ย เฮ้ย อื้อหือ มีประเด็นแล้ว ฉันนี่แหละเป็นคนทำ โอ้โห สกอร์เปียน อันนี้ยังคลาสสิกอยู่ปะเนี่ย ไม่ใช่สกอร์เปียนปัจจุบันนะ
Scorpion.
สกอร์เปียน
Of course you survived the time merger.
นายยังมี ชีวิต อยู่อีกแล้วเนี่ย
You will not stop Kronika.
นายไม่สามารถหยุดโคนิก้าได้หรอก โอเคนะ เราสามารถเลือกเล่นได้สองตัวนะ โอเค เป็นลูแคงแล้วกัน เราต้องเป็นพระเอกอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
If Scorpion doesn't kill us, these traps will.
โอเค เดี๋ยวฉันจะหยุดสกอร์เปียน
Find a way to shut them down.
ส่วนนายไปหาวิธีหยุดกับดัก โอเค ต้องบอกก่อนแล้วว่าผมเล่นลูแคงไม่ค่อยเป็นนะ
Fire burns hotter.
มาดูกันว่าไฟใครจะแรงกว่ากัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขอดูท่าก่อนนะ อย่างที่บอกนะ ไม่ค่อยได้เล่นลูแคงว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว X Y X เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ดูท่าก่อน A B A โอเค let's go อืม เอ พอไปได้อยู่ พอไปได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อื้อหือ เดี๋ยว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 นี่อ่ะ นี่ นี่เราอ่ะนะ พอไป พอไปเป็น ไปวัดไปวาได้อยู่ เอ้ย นี่กู กูอยู่ในวัดนี่มา ไม่ใช่ อันนี้วัดโซลิน โอเค ไป let's go เออเราไงล่ะ เจ้าเจ้า อื้อหือ โอ้โอ้โอ้ อืม มา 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 โอเค มา x y x x y x อ้าว โอเค ชนะ โอ้โห มา ต่อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อืม อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอเค มา เจ้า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  ลูกแข่งมันไวนะ เออ อื้อหือ กำลังบอกว่าไวเลย เจ้าเจ้าเจ้า มาดิ มา มา เข้ามา เออ อือหือ เจ็บเลยนะ มา มา มานี่ เผาไปเลย นี่ไงแล้ว อ้าว นึกว่าจะระเบิดออกมา เฮ้ยเจ้า มา ปล่อย เออ โอ้โห อื้อหือ โอเค มา มา เฮ้ย เออ ถอยออกไป ถอยออกไป โอเค เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูท่าพิเศษก่อนนะ เออ ไฟบอล โอเค มา ต่อ ไฟบอลนะ อุ้ย นี่ครับ นี่ นี่ นี่ไง ปล่อยขึ้นเตา ปล่อยขึ้นเตา ไม่ตายป่ะ เฮ้อ โอ้โห หน้าสั่นเลย โอ้โห เดี๋ยวจะตายแล้วนะ ผมเนี่ยจะตาย <laughs> โอเค ชนะอยู่ มา
Your fire is out, Scorpion.
ไฟของนายไม่เหมือนเดิมแล้ว สกอร์เปียน ฉันหยุดมันไม่ได้ หืม โอเค ยังไม่ตายนะ โอ้โห แค่จุก เฮ้ย อ่า มันได้ยินอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย ควันเขียว ไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เรียบร้อยนะ โดนกับดัก ควันเขียวนี่นึกถึงเล็บไทเลยนะ เล็บไทภาคนี้มันไม่มีนะ เล็บไทนี่น่าจะไปตายภาค ภาคสิบแล้วมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เล็บไทก็ไอตัวที่เป็นกิ้งก่า โอ้โห กับดักวัดเซาหลินคือทำไมต้องทำอะไรขนาดนี้เนี่ย มันหยุดได้ยังไงอ่ะ
Why?
ทำไมอ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันกูก็นั่งดูอยู่กับมึงเนี่ย <laughs> อ่ามาแล้วนะสกอร์เปียนกับใครวะ เอาเจดด้านมืดนี่หว่า เจเจดนะ เจนเขียวของเรานี่เอง
Plans require that you live.
พวกนายยังมีชีวิตอยู่
Jade?
เจดเหรอ
What happened to
เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย
An untimely death.
เออกูฉันตายแล้ว
Due to Raiden's
มันก็นายแหละไรเดนทำให้เราเป็นแบบ นี้
You cannot turn us against him.
ไม่สามารถที่จะ ทำแบบนั้นซ้ำได้
We know about our deaths.
พวกเรารู้จะทำยังไง
They were caused by our mistakes.
เกี่ยวกับความ ตาย นะแปลมัวแล้วกูตอนเนี้ย
You have been deceived, Liu Kang.
โอเคนะ
The truth is,
และตอนนี้
murdered you.
ไรเดนจะทำเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเล่นเป็นคังเราบ้างแล้วกัน โอเค มาคังเราเจอกับเจเจดนะ
Lord Raiden may make mistakes, but he doesn't murder his followers.
หลอดไรเดน ทำให้เป็นแบบนั้นเห รอ โอเค
Not murder to send an ill-prepared warrior to his death.
นักรบสู่ความตาย
Raiden's mistake cost your life.
โอเค เดี๋ยว ขอดูขอดูท่าก่อนนะ โอเค อันนี้ผมไม่เคยเล่นคังเราด้วยเหมือนกัน คือส่วนใหญ่ตัวที่ผมเล่นผมจะเล่นไอ้สกอร์เปียน แล้วก็ตัวอื่นที่ชอบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพวกนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นว่ะ เดี๋ยวนั้นน่าจะง่ายเหมือนกันเอา skill เดียวกันนี่ว่ะ X Y X X Y Y โอเค Y X B โอเค เดี๋ยวขอดูท่าลักษณะพิเศษ เลี้ยวเลี้ยว Y ลงเลี้ยว Y โอเค คล้ายๆกัน มา เดี๋ยวใช้เอามั่วๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้ไงเออเอออืมอืมโอเคมา อืมโอ้อืมเริ่มเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว เออเออเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว อืม โอเค ไปมั่วได้อยู่ ไปมั่วๆได้อยู่ อืม เอื้อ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 ไกลละไกลละ อุ้ยกูทำได้ไงวะ <laughs> กูทำได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้โห เดี๋ยวเล่นไม่ค่อยเป็นนะตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน เอามันทำอะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ยทำได้ทำได้ไงวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเค ไปได้อยู่ เอออ้าว โดนซะแล้วกู อือหือเออ อือหือเอาจริงๆนะ ในชีวิตจริงอ่ะ กูตายตั้งแต่โดนกรีดหลังแล้วเมื่อกี้ โอ้ยนิดเดียว เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย แมวนะแมวนะ เฮ้ยนิดเดียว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  เฮ้ยนิดเดียว <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
Who is the great Kung Lao?
ฮะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูท่าใหม่ <laughs> งงลืม โอเค มันสามารถ mark แล้วไปหน้าจอได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่า ผมถนัดแบบนี้ โอเค อ๋อ ท่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคมา X Y Y อ้าว Y Y X Y <laughs> อะไรวะงงไปหมดแล้วเออโอ้ยอันนี้ผมใช้จอย Xbox นะ X ต่อยเดียว มันไม่ยอมต่อยอะท่านผู้ชมด้วยผมกดไม่โดน X Y Y ทำไมมันมัน Y สองครั้งไม่ใช่เหรอวะ กูคุยกับใครเนี่ย อือหือโอ้โอ้เออเออ วาร์ปเลย วาร์ปเลย มา มา โอเค พอไปวัดไปวาได้อยู่ พอไปวัดไปวาได้อยู่ วาร์ป โอเค เอ็กไว อือหือ ทำอะไรกูเนี่ย เอื้อ เอาไหม โอเคนะ เรียบร้อย
I like the real you better.
ฉันก็ชอบนะ อะไรที่เป็นแบบเนี้ย ใช่ป่าวะ เฮ้ยต้องรวมแล้ว อ้าว เดี๋ยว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 อุ้ยสกอร์เป็นแม่งอย่างเทพอ่ะ เอื้อ อือหือตนใส่เอลเคสเลยนะ กูไม่อยู่แล้วเว้ย อือหือไปแล้ว โดนลุมอะใครโดนลุมก็หนีนี่ แหน เอาจริงๆคือถ้าพระเอกลุมโจรนี่แม่งดูเท่ แต่ถ้าโจรลุมพระเอกก็คือแบบดูแบบไม่ดี
Dragon Grotto is
แต่จริงๆแม่งไม่ยุติธรรมเลยนะ โอเคไปต่อ
What if the next revenants we have to fight are us?
อือฮึ
Then we fight them, Kung Lao.
เราจะสู้ไปด้วยกันเว้ยครั้งเรา ไป นะสองตัวนี้เหมือนจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทกันมานานนะเป็นตัวแบบทำมาคู่กันเลยอะไรแบบนี้เพราะเป็นผู้ถูกเลือกจากเออไรเดนนะอ้าวไรเดนมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย อือหือ
Elder Gods,
พวกเอล ท่านเอลกอส
I have come to seek counsel.
ฉันมานี่เพื่อจะบอกอะไรพวก
The realms are in crisis.
ท่าน เราเจอวิกฤตแล้ว crisis นี่แปลว่าวิกฤตป่าวะผมไม่แน่ใจวะ
Crisis is grave indeed.
เออ
Every being will be erased.
มาแม่งมาซะยาวเลย
Temporal Armageddon.
อาร์มาเกดดอน
Even we Elder Gods. Already our power weakens.
I will fight Cetrion, but how?
อืม เราจะสู้ยังไงฮะ
Kronika's keep and gain control of her hourglass.
แจ้เราไปหยุดเอาก็ได้อ๋อ
Only then will time's momentum be restored.
It will be done.
ไม่รู้ว่าคุยอะไร <laughs> โอเคนะ
Speak your mind, Raiden.
ไหนบอก อะไรมาหน่อยสิ
Since this time merger, I have learned about my future, that my champions fall,
อืม และแชมเปี้ยนของผม
that I become a tyrant. If Kronika is defeated, will I be consigned to this grim fate?
The restoration of time will not predetermine your destiny. That is for you to shape.
อ่า นะ ถ้าเกิดผมแปลไม่ได้มันก็จะเงียบไปนะให้ท่านผู้ชมอ่านซับเอาเองนะ ดีกว่าแบบแปลแบบแปลมั่วๆแล้วท่านผู้ชมรำคาญอะไรมาเนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้าแปลคำศัพท์ง่ายผมก็จะแปล <laughs> นี่ก็เป็นข้อเสียของผมนะ เลยไม่อยากจะ cast จี ที เอ เนื้อเรื่องไง คือแบบแม่งคุยกันไวไม่พอแล้ว ผมก็แปลไม่รู้เรื่องไง กลัวท่านผู้ชมรำคาญนะ ก็เลยจะไปเล่นแบบเนื้อหาแบบออนไลน์ดีกว่า เป็นตัวเราเองนะ โอเค
Is there any point to us asking you to put those back?
อันนี้ใครวะ เนี่ย จะพูดอะไรพวกเราหน่อยไหมเนี่ย
Said you'd come.
ฉันรู้ว่านายมาแล้วที่นี่ ใครอะไรนะ
Who do you think, Kung Lao?
นายรู้อยู่แล้วเนี่ยคังลาว อือหืออ้าวโห ร่างด้านมืดนี่หว่า ร่างเป็นแอนเดสนะ ร่างแอนเดส มาอย่างเท่เลยว่ะ มาอย่างโก้ เหลียวมอง <laughs> แล้วยิ้มอ่อน
Welcome to your future,
ยินดีต้อนรับสู่อนาคตนะ
courtesy of Raiden.
นี่เป็นฝีมือของไร เดนนะ
Our future may be tragic,
เออ บางที
but it's not Lord Raiden's fault.
หลอดไรเดนอาจจะหยุด
You've both been warped by Shinnok's evil.
อนาคตที่กำลังจะมาถึงอยู่ก็ได้ จากเออชินอก ปีศาจชินอก
Shao Kahn snapped my neck in the arena.
เอ
Raiden saw it coming.
อชาวคานหักคอนาย
Did nothing.
ส่วนไรเดนก็มาเพื่อหยุดอะไรวะเนี่ย
I would have defeated Shao Kahn, but Raiden wanted the glory.
ฉันหยุดชาวคานได้แต่ว่าไรเดนนะ
His lightning cut me down.
เขาอะหยุดฉัน
No,
ไม่
I don't believe
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
One day Raiden will betray you.
เดี๋ยวสักวันไรเดนก็ต้องทำแบบนั้นกับนาย
Then you will believe.
โอเคนะ กูเล่น เอ่อ ลูแคงเลยแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว เอาลูแคง ลูแคง ลูแคง <laughs> ไปกดคังลาวทำไมเนี่ย
You spew Shinnok's lies.
โอเคมา
You attacked Lord Raiden, and he defended himself.
นายนายสู้กับหลอดไรเดน
He did what he thought right to protect Earthrealm.
แต่ว่าอะไรเพื่อป้องกัน Earthrealm อะไรวะป้องกันเหรอ
Protect?
ไอ้ปกป้องเหรอ
Raiden enslaves Earthrealm.
ไรเดนนั่นแหละที่มันทำอ่ะ โอเคไป มันพูด อะไรเกี่ยวกับ Earthrealm ไม่รู้นะ
How was I ever so blind as you?
โอเคมา ผมน่าจะเล่นเออลูแคงได้ดีกว่าคังลาวนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมา มันนี่เรามาเลยจ้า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 โอเคไหม <laughs> นี่เราโอเค อุ๊ยอุ๊ยอื้อหือเฮ้ยมันทำไงวะ โอ้เท่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกูทำไม่เป็นแต่กูทำแบบนี้เป็นไหมมานี่กูไม่ขึ้นโอ้โห โอ้ยโอ้โหเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว กูกระโดดเตะสามร้อยสิบองศาเอออือหือ จุ๊บอืมโอเค นี่จ๊ะจ๊ะอืมโอเคใช้ได้ นี่เรา
My training serves me well.
โอเคนะ มา เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่อ๋อเดี๋ยวเขาเรียนรู้ท่าก่อน <laughs> ขอเรียนรู้ท่าเออเนี่ยมันทำไงวะ อ๋อกดนี้ค้างกดเดี๋ยวอือหือกูว่ากูทำสูตรเดิมกูดีกว่า <laughs> เออ เออโอ้ย อืมโอเคเตะเน้นเตะนะเออเออ จ้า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  เดี๋ยวเฮ้ยอืมโอเคมา โอ้โอ้โอ้อืม โอ้เริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้วท่านผู้ชม ปล่อยไฟปล่อยไฟ เฮ้ยอ้าวเฮ้ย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 อ้าวเล่นแล้วไงกูโดนก็แล้วไงกู จ้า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 โอเค นี่เราปิดฉากนะ <laughs> กันเดี้ยงกันเดี้ยง แดกมันเลยลูก โอเค เรียบร้อยนะโหเกือบแพ้แล้วไง โอ้ยได้ชุดใหม่นี่ มา
How did I get so deluded?
โหเมื่อกี้ปลดล็อกชุดใหม่ด้วยนะ ยังแจ๋วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปส่องนอกรอบเจ้าเจ้าเจ้าอืมโอ้โหหมวกกระเด็นเลยนะ
Is it me, or could they be telling the truth?
อืม โอ๊ยคันหลังยุงกัด
Worry about it later.
ไม่ต้องเป็นห่วงเรา ไว้ทีหลังดีกว่า
We have bigger problems.
เราไปแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่าดีกว่ามานี่ไงไอ้นี่ปัญหาตัวจริงนะอือหือทำไมลูกน้องกูกาก จังเลย
You should have listened to your Revenant counterparts.
อือหือมันเอาอะไรมาวะน่ะ
With this power,
นี่คือ พลัง
Kronika will remake history.
โคนิก้าจะต้องใช้มันเพื่อสร้างเออโลกใหม่ นี่เราโลกใหม่เหรออือหืออ้าวอ้าว <laughs> ซะงั้นมึงจะตายง่ายแบบนี้ไม่ได้นะ
That was easy.
มันโคตรจะง่ายเลยว่ะพวกอือหือเพราะว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกเท่าที่รู้มานะไอ้ตัวนี้มันสามารถย้อนเวลาได้ผมเคยเล่นอยู่นะแบบมันสามารถย้อนย้อนแบบมันไม่มีวันตายอะพูดก็พูดอะ <laughs> โอเคเออเจ็บนิดนึงแต่กูก็ฟื้นมาได้อ้าวงงเลย
I, Geras, am a fixed point in time.
ฉันเกียร์เลต
With every death and rebirth,
อืม
I grow stronger.
ยิ่งเวลาที่ฉันตายและเกิดใหม่ฉันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆโอเคกูเชื่ออือหืออือหืออุ้ยต้องใช้อาวุธด้วยเจ้าเจ้าเจ้าจ้าเออมึงมึงรีบขโมยแล้วมึงก็วิ่งหนีเถอะเดี๋ยวเล่นลูกแข็งแล้วกัน
Viles.
แปลมาแปลมาอะไรไม่รู้นะแปลมั่วไปก่อน <laughs> มาผมเล่นตัวนี้ถนัดกว่านะ
Sizing me up.
Kronika has a keen interest in you. It's why she recruited your Revenant self.
อือฮึ
Serve her.
โอเคมาเตรียมพร้อมจะเตะตูดมึง
She will bless you. Fight.
Let's go motherfucker นี่ไงเราอือหือเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอากูละเฮ้ยอ้าวมันทำได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แล้วเดี๋ยวผมขอดูท่าพิเศษก่อนนะ special เอออันนี้พ่นไฟทำไปแล้วลงลง X ยังไม่รู้ว่ะ Flying Dragon อันนี้ทำไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมกดมั่วโดนเฉยเลยโอเค Bicycle Kick ปั่นจักรยานเหรอเดี๋ยวทำไงวะนี่ไงโอ้มันต้องอย่างนี้ <laughs> โอ้เจ๋วเจ๋วมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้อ๋อคางแตกไปลุกขึ้นมา motherfucker จ้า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 เฮ้ยอืมโอ้ยโอ้โหมันเอากูละเอาใหม่ถ้าเป็นจักรยานโอ้ยสุดมากโอ้ยเอออ้าวโอ้ยอกแตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวโดนท่าเดี๋ยวโดนท่าพิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนท่าพิเศษโอเคเอออืมอืมอะไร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 เรา
It's truth, not myth.
มาอืมโอเคมาอืมอืมเฮ้ย combo combo เฮ้ยทำไงวะเมื่อกี้กดมั่วเอาใหม่ใหม่เออมันเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วโอเคถ้าเป็นจักรยานเป็นจักรยานอือหือเล่นตัวนี้แม่งมันจริงวะเฮ้ยอาจจะได้ตัว main ตัวใหม่นะครับผมโอเคเออโอเคเฮ้ยอือปั่นไม่โดนเออโดนโค้ดไลน์อ่าอือหือน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวน้ำลายผมไหลตอนนี้ เดี๋ยวก็โอ้ยใหญ่ใหญ่โอ้ยอืมอืมโอเคอืมเออโอ้โหเจ็บมามามานี่ดิโอเค อ่าโอ้โหปลด ล็อกชุดใหม่ละ
I am already blessed.
สุดจัดนะฮะปลดล็อกรัวๆโอเคได้มาแล้วมันก็ง่ายเกินไปไหมเนี่ย จะไม่จะไม่มีอะไรมาขัดจังหวะใช่ไหม วิ่งดิโห
You Shaolin monks exceed your reputation.
เออพวกนายศิษย์วัดเซาหลิน
I respect your spirit, but Kronika's will must be done.
เราสามารถเอ่อโคดิก้าสามารถช่วยพวกเจ้าได้นะเนี่ยอือหือ กูว่าแล้ว มันหยุดเวลาได้ด้วยฮะโคตรจ้าบเลย แล้วมันก็เอาไปใช่ไหม กูว่าแล้วไม่ได้ง่ายจริงๆเป็นกูกูวิ่งไปแล้วเนี่ยแบบแบบแบบเฮ้ยวิ่งเถอะลูกแข่งอะไรวะเนี่ยเออ <laughs> กูคุยกับใครเนี่ยเฮ้ยมาแล้วนะโคนิก้าปะเนี่ยอ่าใช่ด้วย อือหือ เอาไปเลยครับผม สองคนนี้เป็นอะไรกันหรือเปล่าวะเนี่ย ชุดเหมือนกันเลย
It's dangerous to let them live.
เออพวกเขายังมีชีวิตเหรอ
If they die, their revenant selves will cease to exist.
อืม เพื่อออก ไปจากไหน
We need them to defend the keep.
พวกเราต้องการอะไรไม่รู้นะ อือหือ อืม อืมเฮ้ยจะทำอะไรกู เนี่ย
Yet again, Liu Kang,
อีกครั้งแล้วนะลูแคง
you've chosen the wrong destiny.
อืม ผู้ถูกเลือกจากเอ่อโลกการสร้างโลกใหม่หรือเปล่าวะ <laughs> ไปแล้วนะเอาจริงถ้าสองตัวนั้นจะฆ่าไอ้พวกนี้เลยก็ได้แต่มันยังไม่ทำนะเหมือนไอ้นี่จะเป็น ตัวแปรอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็เดาไปทั่วนะ <laughs> เออโอ้ลอยมาแล้วนะ มันคืออะไรวะนะ โอ้โห เฮ้ยใครวะน่ะตัวแดง ไซแลกเปล่าเอ้ยไม่ใช่ ไซแลกลืมชื่อแล้ว
I now have the energy to resculpt the sands of time.
ตอนนี้เรา มีพลังงานที่จะใช้เอ่อทรายแห่งเวลาแล้ว
The Netherrealm's undead army will protect the keep as I work.
เนเธอร์เรียม อัน เดด กองทัพปีศาจจะปกป้อง
Shao Kahn,
ชาวคาน
when will you deliver the Outworld army?
เออไปเตรียมกำลังที่เอาเวิลด์มา
It will be mine once Kotal is killed.
เร็วนี้เร็วๆ นี้ อีกไม่ นานฉันจะต้องไปฆ่าเคอร์เทิ ล
And what is your progress, Sektor?
คาน
The Cyberlink factory is modified to your specifications.
อ๋อตัวแดงชื่อเซกโตนะ พวกไซเบอร์ลินกวย
Production exceeds projections.
อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงนะก็คืออะไรคืออะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยต้องมาอธิบายที่หลังนะ อือ อ้าวฝึกกันอยู่นะ
Lord Raiden,
ท่านไร เดน
what did the Elder God say?
ไปคุยกับเอ่อเอโดกอนมาแล้วใช่ไหม
We must find Kronika,
ครับ
wrest the control of history from her.
ไปคุยมาแล้วเราสามารถควบคุม
If we succeed, our destiny can change.
อนาคตใหม่
So what we were told is true?
มองว่ามันจะสำเร็จ อะไรเนี้ย
You were involved in our deaths?
อ่าฮะ
Yes.
อืม
Had the timeline continued, my decisions would have led to your deaths.
ไม่รู้คุยอะไรกัน <laughs>
But the Elder Gods assure me that such a future is not inevitable.
แต่ว่าเอเดอร์กอนนั้นได้บอก กับฉันว่าอนาคตเอ่อที่กำลังจะมาถึง
This is but one of many possible timelines.
That is a lot to take on faith.
จะเป็นการ เริ่มไทม์ไลน์ใหม่เราจะแพ้ใช่ไหมเนี่ย
Rest assured, Kung Lao,
ไม่หรอกคังลาว
I am aware now of what may come. I will not bring harm to either of you.
ตอนนี้ บางทีเราได้ ลองมา
You have my
Thank you.
ขอบคุณครับ ลอร์ด เรเดน
We must find Kronika's keep and strike it,
โอเค นะลากัน เรียบร้อยมาบอกข่าวแค่นี้ใช่ไหม
as hard and as fast as we can muster, before all is lost.
เนี่ย โอเค โอเค มาที่ฐานต่อนะ
What have you learned about Kronika's effect on Earthrealm?
We're tracking sites around the globe with major temporal anomalies. Picture's still fuzzy.
Our kid's something, isn't she?
อืม
Oh,
อ่าเคส
Kate. I'm not your
ฉันไม่ใช่สัญญาของนายนะเนี่ย
Sonya.
<laughs> ลืมตัวนะเออ
Sorry.
ขอโทษนะ
Too easy.
มันไม่ง่ายเลยที่จะลืมอ่ะ
We've prioritized info that correlates attacks from the Netherrealm with time anomalies.
อืม ไป กูก็ลืมยากนะ อยู่กับ เมียจนลูกโตขนาดนี้แล้ว แล้วเมียตาย
Helpful, but we have more to worry about than the Netherrealm.
<laughs> แล้ว เมียย้อน อนาคตมาจาก เออเอ้ย เมียมา จากอดีต
Yeah, we do. Grandmaster Sub-Zero reports heavy losses to his Lin Kuei clan.
เออ อ๋อ
The Time Merger has resurrected his old enemy.
อันนี้พูดถึงซับซิโร่แล้วใช่ไหมเนี่ย ปรมาจารย์ซับซิโร่อยู่ที่อะไรไม่รู้อ่าน
Sektor?
ไม่ทันนะ
Was he not the Grandmaster who years ago enslaved the Lin Kuei?
จะต้องไปรวบรวมเขามาจากลินกวย
That's him. He's reactivating and upgrading the same factory he built to convert the Lin Kuei into cyber killing machines.
โอเคนะ
Undoubtedly, to construct new and more powerful Cyber Lin Kuei.
เดี๋ยวท่านผู้ชม นะว่าลินกวยนี่คืออะไร มันเป็นสำนักของ ซับเออ
Kronika may seek to co-opt them.
ของซับซิโร่เขานะ
What of Sub-Zero?
แล้วซับซิโร่
Already on his way to shut down the factory.
ยังยังไงเหรอ
Grandmaster Hasashi is going with him.
เออแกนมาสเตอร์ฮาซาชิเหรอ
Grandmaster Hasashi?
ฮันโซฮาซาชิน่ะเหรอ
Hanzo Hasashi?
อ่า เดี๋ยวงงนะ ฮันโซฮาซาชิก็คือสกอร์เปียนคนปัจจุบันนะครับผม โอเค เริ่ม chapter ที่สี่แล้ว กูปิดคลิปก่อน นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อ chapter ที่สามของเรานะครับผมเส้าหลินมังนะมงหรือมัง <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแปลว่าวัดเส้าหลินนั่นแหละนะครับผมก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก็คือเอ่อสองตัวละครเนี่ยเอ่อลูแคงกับคังเราเนี่ยเขาไปวัดที่นี่เพื่อจะไปเอา energy คือคือไอ้ energy นั่นน่ะก็คือไอ้โคนิก้ามันต้องการคือเราจะไปเอามันมาไปชิงมาก่อนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้พวกตัวร้ายก็ชิงไปจนได้นะครับผมแล้วก็ตัวร้ายเนี่ยได้มีการรวบรวมแบบพรรคพวกทั้ง Undead เอ่อกองทัพปีศาจแล้วก็กองทัพหุ่นยนต์นะก็จะเห็นนะว่าไอ้ตัวไอ้เซกโตนะมันแบบจะมารวบรวมกองทัพเหมือนกันนะแล้วฝั่งตัวดีก็จะรวบรวมกองทัพเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นการนำเนื้อหาไปสู่ part ต่อไปนะครับผมเนี่ย Fire and Ice นะครับผมไฟและน้ำแข็งนะเดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่
Chapter four. Fire Ice.
part หน้านะครับผมเดี๋ยว part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คอแห้ง <laughs> คอแห้งแล้วนะครับผมโอเคนะแล้วก็เอออยากจะให้ติดตามผม cast Mortal Kombat ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผม cast โปรเจกต์นี้จบแน่นอนนะไม่ได้ยุบเหมือน จี ที เอ วี นะครับผมส่วนเรื่องของ จี ที เอ วี เนี่ยผมจะเล่นเป็น จี ที เอ วี ออนไลน์นะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเริ่มอัดเร็วนี้แหละแต่ก็อยากทำโปรเจกต์นี้เสร็จก่อนนะเผื่อๆบางทีผมอาจจะลงแบบคลิปสลับกันก็เป็นได้นะครับผมลงออน จี ที เอ ออนไลน์แล้วก็ลงเกมนี้นะแต่ว่าผมจะ cast เกมนี้ให้จบก่อนที่หนังจะออกโรงนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้หนังก็จะมีการออกโรงเดือนไหนนะเดือนเดือนหน้าหรือว่าอาจจะเป็นเดือนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ลืมตามข่าวมานะดูแต่ teaser โอเคนะพูดเยอะไปแล้วนะผมสุดท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ